อันนี้ตัวหนังไฟนะครับ
ตัวอย่างรถไฟอะไรครับ
รถไฟทหารครับ
อ๋อ มันมีอะไรบ้างครับ
มีหัวจากในน้ำตู้ใส่หินตู้ขน เฮลิคอปเตอร์ ตู้ขนรถปืน
ขอดูข้างหน้าหน่อย ว้าว มันมีรถไฟด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เท่มากเลย
มีคนด้วย
มีคนด้วย แกะเลยไหมครับ
แกะเลย
โอเคครับ
อีใหญ่ เอ๊ะ มันออกไม่เป็น
เดี๋ยวคุณแม่ช่วยดึงอ่ะ
นี่
ว้าว
ว้าว
มีอะไรบ้างลูก อันนี้คืออะไรครับ
แล้ว ตู้ใส่หินครับ
ตู้ใส่หิน และอันนี้ล่ะครับ
หัวจากในน้ำ อันนี้หัวจากในน้ำอันนี้ส่วนออกมา
เอาออกมาให้ดูหน่อยลูก ออกได้ไหมครับ
เปิดได้ไหมเปิดยังไง
ต้องใส่ถ่านก่อนไหมครับ ต้องใส่ถ่านก่อนนะ
นี่นะครับตู้ใส่หิน
ไหนครับ
ใส่หิน
ไหนครับ นี่คือตู้ใส่หิน ตู้ใส่หินใช่ไหมครับ
อ้าว ใช่ อันนี้รถทหาร
ไหนลูก อันนี้คือรถทหารหรือไม่ใช่นี่ครับ มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ทหาร
นี่ มันต้อง
อ๋อ นี่คือเขาอยู่บนรถลากลูก
รถลาก
ใช่ และมีอะไรอีกครับ
รถไฟ
อันนี้คืออะไรครับ
รถถังเลย
รถถัง อ๋อ ทุกอย่างอยู่บนรถลากหมดเลย เพราะว่า อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าโบกี้รถไฟใช่ไหม คุณแม่ก็เรียกไม่ถูกนะคะ
ใช่ มันเป็นว่าโบกี้รถไฟชีเนน
อ๋ อ นี่คือรางรถไฟใช่ไหมครับ
เอาเว้นก่อนเลย เดี๋ยวภาพไฟ
ต่อเสร็จยังลูก
โอเค
ไหนคุณ เรามาต่อรางรถไฟกันเลยลูก ต่อรางก่อนลูก ต่อรางก่อน
ต่อไปวงกลม เอาต่อ
อ้าว เอารถไฟเข้ามาในรางรถไฟเลยครับ
ตกแล้ว โอ้นี่
รถไฟทหารเท่มากเลยนะ
เดี๋ยว มันไม่ตรง มันตรงราวอ่ะอุ้ย ถูกใจหมด นึกว่ารถไฟทหารมีชีวิต
เดี๋ยวคุณแม่จะต้องใส่ถ่านรถไฟก่อนนะครับ
เท่นะเนี่ย เท่มากเลยอ่ะ สองก้อนนะ
เปิดตรงนี้ใส่ถ่านนะคะ เปิดออกมา เดี๋ยวคุณแม่จะใส่ถ่านให้นะ
อุ้ย ลูกคู่เลยค่ะแม่
เสร็จแล้ว เปิดเลยลูก น้องก็หลบก่อนสิลูก
เอ้าเดี๋ยว ตกแล้ว
แก้ไขสถานการณ์เร็ว
เออ เออ
ได้ไหม
เออ
1 2 3 ไป ไปแล้วครับ รถไฟไปแล้วลูก
ควันหล่น เข้าล้อ